สวัสดีครับ จากร้านมุมเครื่องครัวนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว แปรงขัดพื้นนะครับ แปรงขัดพื้นไนล่อนนะครับ เป็นแปรงขัดพื้น ทรงสี่เหลี่ยมนี่นะครับ เป็นแปรงขัดพื้นไนล่อนนะครับ จะมีทั้งหมดสามสีนะครับ จะมีสีเขียว สีฟ้า แล้วก็สีชมพูนะครับ มาพร้อมกับด้ามนะครับ ด้ามที่มีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ ด้ามจะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซน เรามาดูปลายนะครับ ปลายด้านนี้ก็คือจะเป็นที่ เป็นเกลียวนะครับ เอาไว้สำหรับต่อ ต่อเข้ากับแปรงนะครับ นี่นะครับ ต่อเข้ากับแปรง แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น เป็นพลาสติกปลอกหุ้มอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูเอาไว้สำหรับแขวนนะครับ หลังจากการใช้งานนะครับ แปรงจะมีทั้งหมดสามสี นี่แบบนี้นะครับ ตัวทำจากขนไนล่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกทั้งหมด แล้วก็ตัวจะเป็นไนล่อนที่มีความ แข็ง สามารถขัดพื้นขัดปูน ได้อย่างดีเลยนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่นะครับ แปรงขัดพื้น พื้นปูน พื้นไม้ ได้หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขนาดนะครับ ขนาดของแปรงก่อน ขนาดของแปรงนะครับ ความยาวอยู่ที่ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนครึ่งนะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างอยู่ที่ ประมาณ ห้าจุดห้า เซนนะครับ ความสูง อันนี้คือความสูงของตัว ขนนะครับ จะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนนะครับ จะมีทั้งหมดสาม แบบเป็นแปรงอเนกประสงค์นะครับ สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ ถ้าใครกำลังมองหาอยู่นะครับ ครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ
หากสนใจสินค้าชิ้นไหนนะครับ ฝากข้อความไว้ที่ด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากร้านมุมเครื่องครัวครับ